อาการล่าสุดของดาราหนุ่มหลักถูกหามส่ง หลังจากที่ดาราหนุ่มนักแข่งรถบีมศรัณยูประชากิจถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลบุรีรัมย์ด่วนเมื่อเวลา 14:30 น.หลังจากมีอาการแน่นหน้าอกและหายใจไม่ออกระหว่างการแข่งขันรถที่สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิต จังหวัดบุรีรัมย์ เหตุการณ์เกิดขึ้นระหว่างที่บีมแข่งรถในเวลา 13 นาฬิกาหลังแข่งเสร็จมีอาการแน่นหน้าอกและหายใจไม่เต็มปอด ซึ่งคาดว่าเกิดจากอากาศที่ร้อนความเครียดสะสมและการพักผ่อนน้อยทางผู้จัดการแข่งขันได้ทำการตรวจเบื้องต้นและรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลทันทีเมื่อเวลา 14:30 น.เบื้องต้นโรงพยาบาลบุรีรัมย์ได้ทำการเอ็กซเรย์เช็คร่างกายโดยละเอียด ผลการตรวจครั้งแรกพบว่าบีมมีอาการกล้ามเนื้ออักเสบขณะนี้กำลังรอผลการตรวจเลือดเพิ่มเติมโดยมีผู้จัดการของเขาดูแลอย่างใกล้ชิดที่บุรีรัมย์ ล่าสุดบีมได้อัปเดตอาการผ่าน IG Story ว่าผมปลอดภัยดีแล้วครับเจ็บหน้าอกแต่น่าจะเป็นกล้ามเนื้ออักเสบขอบคุณหมอทุกท่านครับเมดิคอลเซ็นเตอร์โรงพยาบาลบุรีรัมย์